สวัสดีสวีดัสกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ อาร์ วี ซึ่งผมไม่เคยอัดคลิป อาร์ วี เลย ซึ่งผมว่า ผม ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วผม rank Gold แล้ว ผม rank Gold แล้ว โดโด ได้ยินเสียงลืม โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดจัดอันดับนะเพราะผมเป็นไงบ้าง ผมจะเล่นแวนนะ โอเคไปดูกันเลย ไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันอันนั้นอันนั้นเลย เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคมาแล้วผมมาแล้วตัดมาตอนนี้เลย ซึ่งผมอยู่ทีมสีฟ้านะมัน มันสีแดงมันไม่ไหวกับผมหรอกเพราะว่า เพราะว่ามันระเบิดเกิน คลิปน่าจะยาวประมาณเก้านาทีไม่รู้ เดาไว้ก่อน ไอ้นี่มันโหลดช้าจังไง เวิร์ก มาแล้วโอเค อืม
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด ผมจะเล่นเป็น skin นี้เพราะผมไม่อยากอันนี้
ของบาลไฮแล้ว
พูดง่ายๆมันคือ skin โรนัลโด
ใช่ผมอยากเล่นเมสซี่ดีกว่า
คุณดูจะเกลียดจังไหมนะ
ไม่น่าเกลียดหรอกมั้ง ซึ่งผมชอบโรนัลโดที่สุดในโลก ผมมีเสื้อเมสซี่ ซึ่ง ใครทักมาก็ไม่รู้ ใครทักมาเดี๋ยว เออทีมผมมีแพนนะครับแล้วก็ ผมชอบเรียกไอ้ไอ้เนี่ย ชอบเรียกว่าสัตว์กันมันยันวาง ทีมผมมีแรดแค่นั้นจบ ไก่ย่าง เค เอฟ ซี ทีมผมมีเนย ซึ่งมันไม่ได้ชื่อเนยมันชื่อบ๊อบอะไรสักอย่าง
บัตเตอร์ไฟ
ใช่มันชื่อบัตเตอร์ฟลายจริงๆ โอ้ทีม
ผีเสื้อขยับปีก
ทีมกูมีแผนด้วยแต่กูโหดคนเดียว อืม นี่ผม rank ฮีโร่มันเป็น rank ที่สามแล้ว ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร เรื่อง rank ผม rank อันนี้แล้ว ผมชนะเนี่ย อืม ผมกำลังเครียดกับไอ้นี่อยู่นะผมเครียดกับไอ้แรดอยู่นะ ผมเครียดกับไอ้แรดอยู่นะ ผมเครียดกับไอ้แรดอยู่นะ ไอ้แรดมันระเบิดเกินไงมันเลยระเบิดระเบิด เปิดระเบิดมันระเบิดปังปังปังระเบิดพังปุ๊บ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 เลย หวานเย็นมาก ได้เวลาแล้วไอ้แรด เออรู้แล้ว เรียนมังกร ลูกบุญป่าใช่ไหม โอเค
อ่ะมาปังฟิตมาแล้วนะ เย็นไหม
เย็น
วางไว้เดี๋ยวก็ไม่เย็นเอง อ่ะบิ๊ก แกกินเลย
อัดคลิปอยู่
ฮะ
อัดคลิปอยู่
อ๋อ
โอเคถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษด้วย เออผมจะหาอะไรซื้อก่อน ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย แล้วมันใครเนี่ย ฮะ ใครครับคุณใครครับ เบเกอร์เลยครับเอ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะครับเป็นไงครับดีมากเลยครับแรด อุ้ย ดูดิพี่ โอ้ โล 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 ลีมินฟา เป็นไรอะ โว้ย อ่า เดี๋ยวคอยดูไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย ที่มันอยู่กับผมนะไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย มันเดี๋ยวมันก็หนีไปเลนอื่น อืม Dark Slayer อ่า the
ยี่สิบเอ็ดครับผม เอายี่สิบสองดีกว่านะเพราะว่าเป็น ปีสองพันยี่สิบสองไงบอลโลกนะครับผมไปครับ ผมจะมีเวลายี่สิบวินาทีในการทายนะครับ กูตอบแมนยูได้ไหมเนี่ย หรือว่ากระทิงดุ วะกระทิงปะกระทิงปะสเปนแล้วกันอ๋อสเปน เป็นเขาไม่รู้ว่ากระทิงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแพะมหาการกระทิงอะสเปนสเปน ไม่รู้ว่าเป็นกระทิงหรือเปล่านะแดงๆอย่างนี้กระทิงดุสเปน เอาเบลเยียมอ๋อปีศาจแดงแห่งยุโรป
โจมตีหาของ
เออว่ะพอเห็นฉายาเต็มๆแบบนี้แล้วก็คุ้นๆนะครับผมเออแต่ตอบไม่ถูกนะใครคุ้นแบบผมแต่ตอบไม่ถูกลองคอมเมนต์ด้านล่างดูได้นะในกรณีที่ผมตอบถูกเนี่ยผมสามารถเลือกแม็กเซลนะครับผมนักเตะเบลเยียมที่ โอ วี อาร์ สูง
ผมไม่ค่อยพูดก็ขอโทษเล
ที่สุดนะแล้วก็เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยแต่ข้อแรกนี้เนี่ยผมตอบผิดนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ใช้นักเตะเบลเยียม
ย อืม
โอ วี อาร์ สูงสุดที่ เก้าสิบเก้า นะและยังโชคดีมาก ยังมีเควินเดอร์บอยครับผมแปดร้อยล้านเลย อ๋อเม็ดแดงเจ็ดสิบเจ็ดล้านแปดสิบล้าน เลือกเดอร์บอยครับและแน่นอนครับการที่ผมตอบผิดแบบนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีต่อทีมเราแน่นอนนะเพราะวันนี้เรามีโบนัส
แตก แตก อื
โอ วี อาร์ด้วยนะครับถ้า
ม
โอ วี อาร์ ทีมของเรามากกว่าระดับหนึ่งร้อยห้าขึ้นไปเนี่ยทั้งทีมจะสามารถ
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปถึงวันตาย
ศักยภาพสูงสุดของนักเตะเพื่อไปโดนคู่แข่งได้แต่ถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยห้านะก็เล่นแบบ
เออกูรู้แล้ว
และป้ายต่อไป
กูไม่กลัวหรอกกูจะบุกเลย
ยี่สิบหกครับผม
ไอ้แรดคนไปอยู่แลนกลางปกป้องแลนกลางอยู่น่ะ
ที่บอลโลกจะเกิดขึ้นก็ต่อไป
อันนี้ก็ มานี่ดิ
ความรู้กูยิ่งน้อยๆกูเจออะไรมาเนี่ย
โจมตีหาผอมอ่ะ
อันเดียวกับ
ไอ้แพนมึงเล่นแพนเป็นไหมน่ะ
ไปมัน เอาใบไม้สีแดง
มึงเล่นแพนแต่มึงเล่นแพนไม่เป็นเนี่ยนะ
สีแดงเหรอ สีแดงแคนาดาแคนาดา
โมซีโมชั่นนะ
แคนาดา
โมซีเอ้ยอะไรวะน่ะ
แคนาดา อยู่ที่ธงชาติครับผมแคนาดา
แตกแล้วป้อมมันแตก
ว่า จะถูกต้องหรือเปล่า yes
เจ้าเออ
เกือบนึกไม่ออกอัลฟอนโซเดวิสครับผมนักเตะที่โอ
ว่าเข้าทำไมอะ
วี อาร์ สูงที่สุดของแคนาดาอีกยี่สิบเก้า
โอ้ยทำไมน่ะ
โอ วี อาร์ ครับผมทีมเราจะ
เออนี่
โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้านะ ไปกันต่อป้ายต่อไปผมเอาเบอร์สาม
โมซีโมท่านะ โมซีโมเท้าเมมอนเท้าเมก็คู่ร่วมน้อยอืม
แชมป์ของอาร์เจนตินานะจะต้องเป็นอาร์เจนตินา อะไรวะป้ายเบอร์สามเป็นเบอร์สาม
ช่วยอยู่
สาม
สตัน
สามสีสาม สามสี ChatGPT แม่งเล่นกูแล้ววะ ผมไม่รู้
สวยสวยสวย
ผมไม่รู้
สวยค่ะพี่
เอกวาดอร์
โมซีโมท่านะโมซีโมท่าเมลทอเมลทอทอทออัตลีเด
The Tri The Tri Color อ๋อ
โมซีโมท่านะ
สามสีครับเอกวาดอร์เหรอเหรอเหรอเออฉายาเขาเหรอไม่มีฉายาไทย
ไอ้เล็บ ทำอะไรเนี่ย โมซีโมท่านะ โมซีโมท่าแล้วมันคู่รวมน้อยเอลลีเด
และนี่คือนักเตะเอกวาดอร์ในเกม
โมซีโมท่านะ
ซี Mobile นะผมต่ำกว่าเก้าเก้าไปเนี่ยก็จะเป็นเก้าสิบ
โมซีโมท่าเมคู่รวมน้อยคู่รวมน้อยน้อยน้อยอัตลีเดโมซีโมท่านะ
ผมจะเลือก อินคาปีครับกองหลังชุดแชมป์ร้อยยี่สิบปีของลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นป้ายต่อไปเบอร์สิบสองครับผมแชมป์ร้อยยี่สิบปี
โอ๊ย
ถ่ายทอดความดีความเท่
ยิบ หยิบ
แซมบ้า
อียิปต์มันจะมีอะไรวะ
ทัพแซมบ้า
ทับซัมบ้า
บราซิล
พ่อมืออียิปต์
บราซิลครับ ทัพแซมบ้า
อียิปต์ อียิปต์
กันว่าถูกหรือเปล่าเม็กซิโกโอเค
เองเล่นมึงเนี่ย
โอเค ก็มันมีปีกมีขนๆเหมือนกันน่ะ
โบลืมเขาว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่
เอ้ยลืมบอกตัวเองถ่ายคลิป
จังโก้ ฉายาเม็กซิโกคือจังโก้แล้วจังโก้นี่คือไอตัวมีกล้ามใส่หัวขนเนี่ย
โยโบ โยโบอัดคลิปเอาวี หยุด หือ ทำอะไรอ่ะ
สองรอบนะ ChatGPT นะผมเลือกมาเวสครับซี
อืม
อาร์ เก้าสิบแปดนะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไปยืนคู่กันกับฮินคาปี้เปิดสี่แผ่นป้ายนะครับผมผิดสามถูกแค่หนึ่งนะแต่ผมอยาก
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ โอ้อะไรวะน่ะหือ
ว่า ข้อเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้นักกล้ามหัวขนนะจังโก้อะนะครับผมใครตอบผิดแบบผมบ้างนะถ้าตอบผิด
ควัน รู้แล้ว
ใจนะแต่ถ้าใครตอบถูก คอมเมนต์หน่อย อยากรู้ว่ามีคนตอบถูกสักกี่คนป้ายต่อไปครับ สามสิบสองเอาป้ายสุดท้ายเลย มา โอ้โหเป็นก้อนกลมๆ
โอ้โห ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปถึงวันตาย
ทองใส่ชุดแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นทีมอะไรไปได้นะเออทัพฝอยทองโปรตุเกสเหลือห้าวิไปดูกันว่าถูกต้องอยู่แล้วนะผมเออ
แตก ไอ้รถถัง
ซี อาร์ เซเว่น
ถ้าฝอยทอง
ครับผมคือคนที่บูยาสูงที่สุดของทัพฝอย
เอ้ยมาทำไมน่ะ
ถามว่าดีไหม ดีแต่จะดีกว่านะครับผมถ้าเรา
มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่แตก
ร้อยหกนะซ้ายห้าขวาห้าแน่นอนแผนเกมมัน
ถอยดิ
เตะสองเท้านะ เอาคนนี้แหละสิบ
ถอยดิ
ทีมของเราอย่างไกล
โมซิโมซานะ
จับกล่องต่อไปครับ
โมซิ
เบอร์เจ็ดแล้วกันไหนๆพี่โดก็ไม่ได้เข้าทีมนะ
โม
มาดูว่าพี่โดจะ
ฉันไม่ไหว
ให้อะไรเรา
ไม่ไหวหรอก
สีสีขาว
ดิฮ่าฮ่า
อินซีมันจะมีอินซีเหล็ก
เลย
เยอรมันแต่
แตก
อินซีเหล็กนะ ขาวแดงอินซีขาวแดงเหรอ ผมนึกถึงสหรัฐอเมริกาเลยครับ
โยคอมโบ คอมโบ
สหรัฐอเมริกาแล้วกัน หมดเวลาแล้วด้วยมาดูกันว่าจะ
แตก แตก
หรือเปล่า เอ้า
แตกดิเออ
โปแลนด์เออ The Eagle เหมือนกันเลย ไม่รู้เลยเนี่ยสารภาพตามตรง
โมสีโมทานา
รู้เลยว่าฉายาโปแลนด์
โมสีโมทากูลมน้อยกูลมน้อยน้อยน้อย
นะเพราะฉะนั้นผมจะเลือก ประตูแล้วกันสกอรับสกี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ประตูใจ
อื อ ตีมันเลย
การการันตีนะครับผมว่าจะมีคน ปัดปัดลูกบอลนะออกจากหน้าประตูเรานะถึงจะ วี อาร์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าใครอยากมีแว่นกรองแสงดีๆใช้
วิกตอรี่เย้
แว่นกรองแสงสีฟ้า